มีเรื่องของบัตรสินเชื่อเกษตรกรนะคะ จริงๆก่อนหน้านี้นำร่องไปแล้วหลายจังหวัดแต่เพิ่งจะใช้ได้ทั่วประเทศเมื่อไม่นานมานี้นายกรัฐมนตรีไปเปิดตอนนี้ธกสก็เลยมอบบัตรสินเชื่อเกษตรกรให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ลูกค้าธกสเพื่ออำนวยความสะดวกและความปลอดภัยไม่ต้องพกพาเงินสดนะคะ จะได้ไปซื้อปัจจัยการผลิตอย่างเมล็ดพันธุ์ข้าว ปุ๋ย ยาปราบศัตรูพืชหรือว่าน้ำมันเชื้อเพลิง ซึ่งไปรูดซื้อได้ที่ร้านค้า แล้วก็ปั๊มน้ำมันปตทรวมถึงปั๊มบางจากที่เข้าร่วมโครงการนะคะ ตอนนี้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวทำบัตรฟรีได้ที่ธกสสาขาใกล้บ้านสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง ห้า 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 ศูนย์ ห้า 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 ค่ะ
เอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันครู่เดียวนะคะ ช่วงหน้ากลับมาการเตรียมการรับมือบริเวณด้านหน้าศาลอาญานะคะ กับการชุมนุมของนปชในวันพรุ่งนี้ค่ะ